ยาสีฟันวันเดอร์สไมล์เสริมความมั่นใจทุกรอยยิ้ม เวลาเปลี่ยน มั่นใจไม่เปลี่ยน ไทรราจีน่า
อะไร
บีบแรงๆหน่อยสิ
กำลังหารูอยู่มันเล็กเหลือเกิน
โอ้มันออกยังอะออกยังอะ
หายระบัดสี
มันตันเปล่าไอ้รูตันเปล่า
ป่าต้องแรงๆป่าต้องแรงๆมันไม่เข้าเนี่ยมันไม่ออกเห็นไหม
ทนไม่ไหวแล้วว่ะ
นี่นะพอคุณแม่ไม่อยู่ก็เล่นอย่างนี้เลยนะถึงในสตูเลยป๋าเนี่ยออกจากบ้านวันนี้ไม่ได้ดูเงาหัวตัวเองละป๋าเอาละเอาละ
อะไรกันเหรอ
ให้นินทาเรา
นี่ถามจริงๆเนี่ยได้กันเองอ่ะแล้วมองหน้ากันติดเราถามจริง
ใช่เมื่อกี้พูดอะไรรูตันเปล่าอะไรเนี่ยพูดอะ
ไอ้สิวรูนี่
แค่บีบสิวเนี่ยอย่างนี้ผิดไหมวะเจ๊
ไม่ผิดหรอกผิดอะไรล่ะ
พูดเองนะว่าแค่บีบสิวเนี่ยไม่ผิดนะป๋าเนี่ยมันมีเม็ดนึง
เดี๋ยวมาเปิดรายการกันก่อนดีกว่านะคะ
เปิดตรงนี้เลยอ่ะ
มาตรงนี้เลย
ตรงนี้เลยนะคะมาแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการผู้หญิง
ทำมาหากิน
หอมอะไรอ่ะ
หอมไหมล่ะ
หอมมาก
นี่นะจะบอกคุณผู้ชมว่าไอ้เรื่องเมื่อสักครู่เนี่ยเกิดขึ้นกับแขกรับเชิญของเราสามีเนี่ยนอกใจถึง4 ครั้ง4 ครั้งเลยหายคิดดูนะและทุกวันนี้เธอก็เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวหาเลี้ยงลูก3 คนด้วยกันนะคะด้วยอาชีพแม่ค้าของเธอซึ่งเป็นอาชีพที่เราเนี่ยหอมเหลือเกินจะทนไม่ไหวแล้ว
มากเลย
ใช่ขอต้อนรับเจ๊ขวัญหมึกไข่ย่างใบตอง
มา
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
พี่ขวัญจ๋ามันหอมจังเลยน่ากินมากอ่ะมันยังไงคะเล่าให้ฟังหน่อยสิไอ้เนี่ยหมึกไข่มันยังไง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเล่าเรื่องหมึกขอรู้เรื่องผัวเมียก่อนได้ไหม
ได้ค่ะ
หนูอยากรู้มันเป็นยังไงพี่
อยู่กันมาก็เจ้าชู้มาตลอดแหละ
เหรอ
ค่ะ
แล้วพี่
ตามเจอ
ยังทนตั้ง4 ครั้งเลยเหรอพี่เหรอ
ทนมาตลอด
แล้วทนทำไมอ่ะ
ก็รักเขาไงมีลูกด้วยกัน
รักเขาแหมชอบคำตอบอ่ะ
ค่ะ
เห็นบอกว่าเคยบุกลุยถึงแบบสามีพี่กำลังจะไปมั่นเจ้าสาวเหรอ
ใช่ค่ะ
ยังไงเล่าให้ฟังหน่อยบรรยากาศแบบนั้นเรื่องแบบนั้นหนูชอบมากเลยพี่
ชอบรู้เรื่องคนอื่นนะเนี่ย
ก็ไปตามก็เขาเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างอ่ะแล้วก็ติดใจจับกัง
ค่ะ
ติดใจจับกังก็เขาก็เลยสื่อสารกันเอาแม่ผู้หญิงลงมาแล้วก็ขอมั่นกันขอแต่งกันก็คนงานก็มาบอกว่าวันนี้ให้รีบไปที่พักคนงานก็ไปเจอเข้าไปโอ้โหทำถึงขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
กำลังทำพิธีมั่นกันเหรอ
ไม่กำลังคุยกันว่าตกลงค่าว่าจะเอาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วผู้หญิงคนนั้นเขารู้ไหมว่ามีเราอยู่
รู้แต่เขาจะเอาไง
เขาจะยึดของเราอ่ะ
ใช่
ผู้หญิงบางคนเป็นแบบนั้นนะไฮ
ไม่แต่ก็ตบมือข้างเดียวไม่ดังหรอก
ใช่ใช่ใช่
พูดล่ะ
แล้วแม่ผู้หญิงเขาก็ถามลูกเขาว่ากระทั่งลูกเมียเขายังเลิกได้เลยแล้วทำไมเขาจะ ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วผู้หญิงคนนั้นว่าไง
เขาก็เฉย ไม่มีคำตอบใช่ก็ครั้งที่สองก็ถึงขนาดลงมือกันอะ
ครั้งแรกนี่ยังไม่มีลงมือ
ครั้งที่สองลงมือแต่พี่ก็ยังทนเหรอพี่ขวัญเหรอ
ต่อยกันเลยตีกัน
ต่อยกันเลย
ตาเขียวเลย
เลยนะแล้วทำไมยังทนอยู่อ่ะพี่ขวัญ
สงสารลูก
ทั้ง4 ครั้งเลยเนี่ยอันนี้ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองอันนี้ครั้งที่สาม
เป็นไงครั้งที่สาม
ครั้งที่สามก็ไปตีกันที่
ตี
ไปตามไปตี
มีย้ายโลด้วยเว้ย
พี่ตามไปตีเขาหรือว่าเขามาตีพี่
เราไปตามไปตีเขาที่ร้านอาหารครัวชนบทอะเลี่ยงเมือง พอผู้หญิงโทรมาตอแยตีหนึ่งตีสองอะไรเงี้ยท้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยลูกน้ำเค็มต้องสู้อะไปลุยถึงที่เลย
ครั้งไหนที่ถึงกับต้องเลิกกันอะ
ก็เขาไปช่วยแบบ ผู้หญิงทำกินอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ไหวแล้วจนเราต้องหนีกลับมาขอเลิกแยกทางเลยไม่มีคำตอบที่ว่าจะดีด้วยแล้ว
สุดๆแล้ว
สุดๆแล้วค่ะ
แล้วตอน
จริงๆแล้วมันน่าจะสุดตั้งแต่ครั้งที่สองแล้ว
ก็ทนเพื่อลูกไงพออยู่ๆไปก็น้อยใจเนอะจะอยู่เพื่ออะไรอะไรเงี้ยจะเลี้ยงลูกคนเดียวไม่ไหว ก็จะพาลูกไปเหมือนแบบฆ่าตัวตายหมดเลย3 คน
ถึงขนาดนั้นเลยเหรอพี่
เพราะว่าเราน้อยใจไงหลายครั้งแล้วทำไม
เจ็บปวดเนาะ
ทั้งเจ็บทั้งปวดโดนมาทุกรูปแบบแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็จะพาลูกไปฆ่าตัวตายให้หมดเลย
แล้วอะไรทำให้พี่
ลูกยังแม่กับพ่อ
ท่านพูดให้เตือนสติใช่ไหม
ใช่เราก็ร้องไห้เรากลับไปเราก็ร้องไห้นอนสะอื้นตรงข้างแกแหละ แล้วเขาบอกว่าขอให้เลิกอะไรอย่างเงี้ย
เลิกกับผู้ชายคนนี้ซะ
ก็เราก็เลิก หยุดเลย
นี่พี่ขวัญผ่านเรื่องของสามีพี่แล้วมาเป็นไข่หมึกได้ไงพี่
ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็แม่เขาไปทำมาไงแม่เขาไปซื้อมาอะไรมาเงี้ย
ผมมาจากแม่นี่เลยแม่ของพี่ขวัญนี่เหรอ
ทุนยังไม่มีเราก็นวดมั่งอะไรมั่งเก็บทุนขาย ขายส้มตำก่อน
ส้มตำไก่ย่างเนาะ
ค่ะเข็นขายหาบขายอะไรเงี้ยพอมีทุนเยอะแยะพวกนี้จะลงทุนสูง
เหรอ
ค่ะก็เลยขายไข่หมึก พอแบบจ่ายค่านู่นค่านี่เงินไม่พอก็มาขายส้มตำเหมือนเดิมเก็บเงินใหม่
แม่ หนูไม่อยากจะพูดนะ
แม่
หนูไม่อยากจะเมาจริงนะแม่
มันเป็นยังไงอ่ะ
นี่เมื่อกี้นะสุนเว้ยไฮสุน
ทำไมอ่ะ
เว้นนะมันก็เตรียมชุดให้สุนก็เรื่องมากเดี๋ยวนี้เรื่องเยอะมากเลยแต่ชุดนี้ก็ไม่เอาชุดนั้นก็ไม่ใส่
เมื่อก่อน
ชุดนี้ก็ไม่สวยเมื่อก่อนอะไรก็ใส่ได้
ทำไมเมื่อกี้เปิดแขนก็ไม่ได้ด้วย ทำไมพอทำสวยมาหน่อยนี่ก็คือองค์แม่ลงว่างั้น
อย่าไปว่าอย่างนั้นพวกเราก็ต้องใจเย็นๆนิดนึงเพื่อนร่วมงานกันคือชุดไหนเขาไม่มั่นใจไม่ใส่ก็ไม่แปลก
มาแล้วมาแล้วมาแล้วค่ะคุณแม่
อุ้ยทำอะไรอยู่อ่ะทำไมชักช้า
ทำไม
เพื่อนก็รอเนี่ย
ก็ชุดสิคุณแม่เบนซ์มันเตรียมชุดแขนกุดแล้วมันเว้าเข้าไปลึกอย่างเงี้ย
แล้วมันเป็นยังไงจักรแล้มันเป็นอะไรทำไมมันถึงโชว์ไม่ได้
ก็มันเป็นตุ่มๆๆๆมันหยาบๆเนี่ย
อ๋อไม่มั่นใจโอ้จริงๆนะคุณแม่ถ้ามันมีอะไรนิดเลยหน่อยเราก็ไม่มั่นใจนะ
ใช่ไหม
ต้องอะไรรักแร้
คนนี้เลยต้องบอกคุณผู้ชมแบรนด์นี้เนี่ยเขายอดขายถล่มทลายมากและแบรนด์นี้เรื่องจริงของจริงเรื่องรักแร้ขอต้อนรับคุณแพรมาริกาค่ะเจ้าของแบรนด์ครีมทารักแร้ชายนิ่งค่ะ ก่อนที่เราจะรู้จักกับชายนิ่งนะคะเรามาคุยกับคุณแพรก่อนนะคะว่าไปไงมาไงถึงได้เป็นเจ้าของแบรนด์
ก็คือชอบเรื่องความสวยความงามอยู่แล้วค่ะแต่ตอนแรกเราก็ไม่มีเงินทุนที่จะทำของมาขายค่ะก็เริ่มจากการรับสอนพิเศษตามบ้านค่ะได้ชั่วโมงละ150 บาท
โอ้สอนอะไรคะ
สอนวิชาเคมีค่ะ
ให้กับเด็กนักเรียนอย่างเงี้ยเหรอคะอายุเท่าไหร่กันประมาณปอะไรชั้นอะไร
ประมาณมปลายม .4 ม .5 ม .6 ค่ะก็รับสอนเรื่อยๆทั่วกรุงเทพ
เก็บเล็กผสมน้อยไปอย่างนี้แต่ในใจอะใฝ่ฝันตลอดว่าเราอยากเป็นเจ้าของแบรนด์
อยากขายของอยากขายเกี่ยวกับความงามเนี่ยค่ะชอบอะไรแบบนี้
คิดนานไหมคะ
พอมันเริ่มมีตังค์ก่อนแล้วค่ะเราก็เริ่มรับของมาขายก่อนค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ความงามอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นครีมทีนี้ก่อนที่เราจะขาย
ขายของคนอื่นก่อนเพราะเราจะต้องเก็บหอมรอมริบอีกใช่ไหมลูกแล้วยังไงต่อ
ก็ลองใช้ก่อนนะคะถ้าเกิดดีเราถึงจะขายอะไรแบบนี้ค่ะก็ทำให้ลูกค้าติดเรามากขึ้นเพราะว่าเราเวลาเราขายเราอินเราเคยใช้เองแบบนี้ค่ะพอหลังๆเราขายมาสักระยะหนึ่งเรารู้สึกว่าของมันประสิทธิภาพมันลดลงก็เริ่มไม่เชื่อใจกับของที่รับมาขายแล้วค่ะก็เลยไปเรียนเรื่องสารสกัดสมุนไพรไปสกัดสมุนไพรเองเลย
ไปเรียนเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะเวลาสมุนไพรออกมาเนี่ยมันสกัดยังไงเวลาเอาเข้าครีมอ่ะมันผสมกันได้ยังไงเราต้องใช้ปริมาณไหน
แล้วตัวไหนมันเหมาะสมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วสรุปมาจับธุรกิจไอ้ครีมทารักแร้
รักแร้ได้ยังไงอ่ะ
ค่ะก็คือเริ่มจากแพรก็ทำแบรนด์มาสักระยะหนึ่งนะคะแล้วก็มีลูกค้าค่ะมาปรึกษาว่ามีปัญหาเรื่องรักแร้หลายคนเลยเกิดอาการแพ้
ใช่ใช่ใช่
ค่ะบางคนก็คือใช้ครีมทารักแร้ทั่วไปนี่แหละแล้วก็แพ้เขาก็เลยบอกว่าทำไมเราไม่ทำเราอยากได้ผลิตภัณฑ์แนวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วตอนนั้นแพรก็มีปัญหาเหมือนกันว่าตัวเองอ่ะชอบถอนขนรักแร้ตอนเด็กๆมันก็เป็นตุ่มหนังไก่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบทำ product นี้ขึ้นมาเลยแบบจะแก้ปัญหาตัวเองด้วย
แล้วตัวนี้ชายนิ่ง
มันใช้ชายนิ่งทำอะไรลูก
ชายนิ่งตัวนี้อะค่ะก็คือลดรอยหมองคล้ำใต้วงแขนได้นะคะแล้วก็ลดรอยดำค่ะแล้วก็ลดพวกตุ่มหนังไก่เนี่ยผิวให้เรียบเนียนเลยค่ะแบบนี้
แล้วมีตัวเช็ดด้วยเหรอ
ใช่ค่ะตัวเช็ดเนี่ยเราทำมาทีหลังพอเราขายไปสักระยะหนึ่งเรารู้สึกว่าลูกค้าเราอ่ะบางคนเกิดจากผิวขี้ไคลเขาไม่ผัดค่ะแล้วบางทีอาบน้ำไม่สะอาดเราก็เลยทำตัวเช็ดขึ้นมาค่ะก็คือแบบเช็ดเลยที่รักแร้ค่ะพอเช็ดเสร็จแล้วเนี่ยจะเห็นเลยว่าแบบมันเป็นคราบดำออกมาเลยนะคะบางคนนะคะเช็ดเช็ดเช็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเหมือนติดรองพื้นก็ดำขึ้นมาเลย
อะไรที่มันติดผิวเราอยู่มันก็
ใช่ค่ะ
ออกเลย
ใครเช็ดให้พี่หนวดสักขอสักอันได้ไหมคะ
ได้
สุนเป็นยังไงไหนดูซิ
จะเหลือแม่ดำปุดเลย
ดำเลยอ่ะจริงเหรอสุน
ใช่ค่ะ
เช็ดก่อน
เช็ดก่อนแล้วค่อยทาเป็นครีม
แล้วตัวครีมเป็นยังไง
ตัวครีมคือ
ตัวเนื้อครีมก็เป็นเนื้อครีมแบบนี้เลยค่ะ
เขาเป็นเนื้อครีม
ค่อนข้างแบบข้นเลยมันจะไม่เหมือนโลชั่นนะคะ
เราก็ทาไปที่รักแร้
ใช่ค่ะ
ครับหลังจาก
มันจะแสบไหมอ่ะ
ไม่แสบค่ะมันจะเป็นเย็นๆเพราะว่ามีเปปเปอร์มินต์
มันเหมือนอะไรสักอย่างนะเนาะ
เป็นเปอร์มินต์ค่ะ
เฮ้ยกลิ่นดีอ่ะ
กลิ่นสมุนไพรอ่ะใช่ไหม
มันเย็นๆนะ
น้องแพรใช้สารสกัดอะไรหรือว่าหนูผสมอะไรมันถึง
อันนี้เป็นกลิ่นธรรมชาติเลยค่ะเปปเปอร์มินต์เราก็จะเป็นสมุนไพรธรรมชาติอะค่ะก็เลยจะเป็นกลิ่นเปปเปอร์มินต์แบบนี้เลย
โลชั่นเขาก็
แล้วมันสามารถช่วยอะไรในผิวได้บ้าง
เขาก็จะช่วยระงับกลิ่นค่ะแล้วก็ช่วยลดแบคทีเรียค่ะ
แล้วก็ทำให้กระจ่างใส
ใช่
และดูกระจ่างใสขึ้นหนังไก่ก็จะดีขึ้น
ใช่ค่ะแล้วอันนี้พอเราเช็ดเสร็จแล้วทาเนี่ยมันก็ทำให้ครีมซึมไวขึ้นแบบนี้ค่ะ
วันหนึ่งเราควรใช้กี่ครั้ง
ก็หลังอาบน้ำเช้าเย็น
ก็คือหลังอาบน้ำได้
เช้าเย็นได้เลยตอนเช้าพี่ต้องใช้โรลออนอีกไหมคะ
ก็ถ้าคนที่มีปัญหาแบบกลิ่นกายเยอะก็ใช้ทับได้
ตอนแพรทำเสร็จแรกๆเนี่ยพออันนี้ออกมาแล้วเนี่ยผลตอบรับเป็นยังไงบ้าง
ผลตอบรับก็คือโอเคเลยค่ะลูกค้าเขาไม่ได้ทารักแร้อย่างเดียวเขาไปเช็ดคอทาคอ
ใช่
อย่างนี้ซอกที่มันดำๆเป็นพืดๆอะไรอย่างนี้ก็เช็ดได้เลยเนาะ
ใช่
เนาะหรือว่าคอรอยต่อสำหรับคนที่อาจจะมีน้ำหนักตัวค่อนข้างที่จะแบบเกิน
แล้วมันจะดำ
ตรงนี้มันจะดำ
ใช่
อันนี้ใช้ได้ใช่ไหม
ใช้ได้ค่ะ
ไม่แพ้ใช่ไหมน้องแพร
ไม่แพ้ค่ะตัวนี้สารสกัดเราอะออกแบบมาเพื่อคนผิวแพ้ง่าย
โอ้เลิศเนาะ
แล้วตัวสารสกัดเนี่ยก็คือเป็นพวกกลุ่มที่พวกว่านหางจระเข้ อะลาโทอินนะคะเป็นสารธรรมชาติหมดเลยค่ะ
แพทย์มีวิธีการนอกจากเลือก product แล้วมันต้องเลือกโรงงานที่ได้มาตรฐานด้วยนะ
ค่ะคือจะเลือกโรงงานที่มีคุณภาพ
เสียงตอบรับจากผู้ใช้จริงเป็นยังไงบ้าง
ก็เห็นผลกันแบบชัดเจนเลยค่ะว่าแบบกระจ่างใสขึ้นบริเวณรักแร้ค่ะแล้วพวกรอยแตกลายอย่างเงี้ยค่ะก็ลดลงพวกคุณแม่หลังคลอดที่เขามีปัญหาแบบท้องลายอะค่ะพอเขาใช้ก็ท้องลายลดลง แล้วเวลาเขามั่นใจมากขึ้นเขาก็ใส่แขนกุดชุดว่ายน้ำอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วมันแพงไหมจ๊ะอยากได้โปรพิเศษพิเศษจากนี่เลยนะ
ค่ะปกตินะคะกระปุกละ350 บาทค่ะต่อชิ้นเนี่ยค่ะได้ตัวโทนเนอร์นี่นะคะไว้เช็ดก่อนเลยค่ะแล้วก็ตามด้วยครีมรักแร้เนี่ยนะคะ599 บาท
ชุดนี้นะ599นะคะ
ค่ะจะส่งฟรีด้วยค่ะอันนี้ก็ใช้ได้ 1-2 เดือนเลยค่ะ
ห
รือว่าจะเป็นตัวที่2นะคะเราจะเอาเป็นครีมรักแร้2ก็ได้ค่ะโทนเนอร์1นี่นะคะ870 บาทค่ะ
ก็ไม่ถึง 1,000 บาท
ก็คือคละได้จะเอาแบบไหนก็ได้แต่
เราคละได้
นะ
จะเป็นโทนเนอร์2ครีม1ก็ได้ครีม2โทนเนอร์1ก็ได้อันนี้ถือว่าเป็น3ชิ้น3ชิ้นจากปกติ 1,000 กับ50 บาทแต่ถ้าคุณอยากได้3ชิ้นวันนี้คุณจ่ายเพียง870 บาทเท่านั้นคุณผู้ชมค่ะไม่ถึง 1,000 บาทถ้าช่องทางการติดต่อค่ะ
เบอร์โทรค่ะ 0649641515 ค่ะ หรือ 0616496363 ค่ะ หรือที่ Line @ceoshining ค่ะ หรือจะเป็น @shining1 นะคะ หรือ Facebook ที่ shining เพจหลักบริษัทค่ะ
นี่ เลย นี่เมื่อกี้พี่สุใช้แล้วเป็นยังไงบ้างคะลองเล่า
เย็นดีไหม
แม่หนูรู้สึกสบายจักรแลเลย คือตั้งแต่ตอนเช็ดแล้วมันมีความรู้สึกสะอาดนะ สะอาดแล้วก็
แล้วกลิ่นมันดีนะเจ๊นะกลิ่นมันสะอาดกลิ่นมันเย็น
แล้วเราก็รู้สึกเย็นรักแร้สบาย
หนูว่านะถ้าเกิดเราอาบน้ำเสร็จนะแล้วจัดการด้วยเนี่ยมันจะรู้สึกสดชื่นเลยนะหนูว่า
ของแบบนี้มันต้องลองพวกเราเล่าเนี่ยมันอาจจะไม่ได้รู้สึกตัวว่าตัวเองรู้สึกยังไงบ้างวันนี้เจ้าของมาเองค่ะคุณผู้ชมค่ะขออนุญาตจัดโปรแบบนี้โปรที่1นะคะถ้าหากว่าคุณซื้อครีมทารักแร้ชายนิ่ง1กระปุกและโทนเนอร์อีก1ขวดในราคาตอนนี้นะคะปกติเนี่ย700 บาทแน่ๆแต่วันนี้คุณซื้อในรายการผู้หญิงทำมาหากินจ่ายเพียง599 บาทเท่านั้นเองค่ะ อันนี้เป็นโปรที่1เป็นโปรทดลองคุณผู้ชมค่ะส่วนมาดูโปรที่2ค่ะน้องแพรจับเลยให้ซื้อคละกันนะคะคุณอยากได้ครีม2โทนเนอร์1ก็ได้งั้นจับอีกทีค่ะโทนเนอร์2ครีม1ก็ได้ถือว่าอันนี้เป็น3ชิ้นถ้า3ชิ้นนี้คุณจะจ่าย 1,000 กับ 50 บาทแต่วันนี้ไม่ต้องจ่ายราคานั้นคุณจ่ายตอนนี้เพียง870 บาทเท่านั้นค่ะ
ช่องทางการติดต่อนะคะได้ที่เบอร์โทร 0649641515 ค่ะหรือจะเป็นที่เบอร์ 0616496363 ค่ะที่ Line แอดค่ะ @ceoshining นะคะหรือ @shining1 ค่ะที่ Facebook ก็คือ shining เว้นวรรคเพจหลักบริษัทค่ะ
ตอนนี้เขาบอกมีของปลอมด้วยเหรอ
ใช่ค่ะมีของปลอมมาสักระยะหนึ่งแล้วค่ะ
ต้องระวังนะคะท่านผู้ชม
มาซื้อในนี้ดีกว่าไหม
ใช่ซื้อในรายการดีกว่า
ซื้อในรายการได้โปรพิเศษด้วยวันนี้
ใช่ค่ะในรายการจัดส่งจากบริษัทเลย
จัดเลยคุณผู้ชมค่ะต้องระวังของปลอมนุ่มแบบแนะนำทุกบ้านต้องมีไว้ให้ลูก
ใช่ถ้ารักน้องแพรต้องรักจักรแลของคุณด้วยนะคะ
นี่ วันนี้ขอบคุณชายนิ่งแล้วก็ขอบคุณน้องแพรค่ะ
น่ารัก
อ่ะคุณผู้ชมคะโอ้ยน้ำลายไหล
ไหล
ช่วงหน้าไปอร่อยต่อนะคะกับ
นี่ไงแม่
หมึกย่าง
ไข่หมึกย่างใบตอง
ร่วมทำมาหากินโดยแผ่นแปะบรรเทาปวด SOS Plus Far Infrared Patch ติดแน่นแปะง่ายคลายปวด
พี่แล้วทำไมของพี่ต้องห่อใบตองอ่ะ
ไข่มันสดไงก็ต้องห่อเพราะเราของเราไม่มีแป้งไม่มีอะไรเลย
ไม่งั้นมันจะไหลหนู
ใช่ค่ะให้มันอยู่ทรงค่ะ
คือจะบอกว่ารสชาตินะคะปกติเรากินไข่หมึกย่างทั่วไปมันจะแหยะ แต่อันนี้พอห่อใบตองเหมือนมันเกาะ
มันเด้ง
ใช่มันดึงดังดึงดัง
บางคนเขาจะใส่พวก
เหมือนเนื้อปูเลยอ่ะ
ผสมหลายอย่าง
แต่อันนี้เป็นไข่หมึกล้วนๆอุ้ยแต่ว่าอร่อยมากคุณผู้ชมอร่อยจริงๆน้ำจิ้มก็เด็ดด้วย
แล้วน้ำจิ้มล่ะคะมีสูตรลับอะไรไหมคะพี่
ก็ เราใส่ สมุนไพรอะไรตะไคร้ สะระแหน่กระเทียม
แล้วใส่ชูรสไหม
ก็ต้องปรุงนิดหน่อย
มันต้องมีใช่มันต้องมีพี่ขวัญนี่
มีสองน้ำจิ้มเหรอ
ค่ะ
มีซีฟู้ด
อันนี้มีซีฟู้ดกับเผ็ดหวานน้ำจิ้มหวาน
แต่อร่อย
แล้วแต่ใครจะชอบเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่น่าจะซีฟู้ดน่าจะมีมาอันดับหนึ่งไหม
ซีฟู้ดโอ้ใช้ดี
หายฉันจิ้มสองอย่างเลย
อ๋อเหรอ
ผสมกันก็อร่อยเว้ยเดี๋ยวทำแต่ว่า
ทำไมต้องใช้ปี๊บอ่ะ
สมัยก่อนแม่เขาใช้เตาแล้วอันนี้มันหนักบังเอิญไข่หมดอะไรเงี้ยเขาก็ต้องยกข้างหน้า
ต้องแบก
ใช่ แล้วเขาเลยคิดค้นมาอันนี้ก็ทำตามแม่หมดเลยแม่ทำแบบไปให้
ไม่เอาแก๊สเหรอเอาแก๊สมาปิ้ง
แก๊สมันก็ไม่หอมค่ะ
ไม่หอมถ้าแก๊สไม่หอม
พี่ขวัญขายไม้ละเท่าไหร่
ไม้ละ10 บาทค่ะ
วันหนึ่งขายได้กี่ไม้อะพี่
ก็ถ้าเป็นวันธรรมดาก็ได้
เป็นหมื่นไหม
ลูกสาวเหรอลูกมา
ดาจะได้ประมาณ500ไม้1,000ไม้
ไม้ละเท่าไหร่อ่ะ
แล้ววันไม่ธรรมดาล่ะแล้ววันไม่ธรรมดา
ก็ 2,000 ขึ้นนะคะพี่
ว้าวทำไมถึงขายดีอ่ะ
ค่ะ
ทำไมถึงขายดีขนาดนั้นพี่
ก็ลูกค้าเยอะมากเลย
แต่อร่อยจริงนี่หยุดไม่ได้เลยคุณผู้ชม
อร่อย
หนูช่วยอะไรคุณแม่บ้างลูก
ก็จะขายอยู่ที่อ่างประจำเลย
โอ้เขาขายด้วยเจ๊
มีกี่ที่ลูกมีกี่ที่
มีที่ท่าเรือพีจะมีแค่วันเสาร์ค่ะวันเดียวช่วงเย็นแล้วก็ตลาดอ่างก็จะมีตั้งแต่เช้า
ตลาดอ่างศิลานะ
ใช่ค่ะประมงพื้นบ้านร้านหนูจะอยู่หน้าห้องน้ำค่ะบนศูนย์อาหารเลย
หน้าห้องน้ำด้วยน้ำจงน้ำจิ้มสบาย
เทิงเลย
แต่อร่อยจริงนะน้ำจิ้มก็เด็ด
ค่ะ
แต่ทีนี้เนี่ยเจ๊อาชีพเนี่ยขายไข่หมึกย่างใบตองนะของพี่ขวัญเนี่ยคุณผู้ชมบางทีมันมีเลียนแบบนะจ๊ะ
อ๋อเหรอ
มีมาเลียนแบบใช่ไหมพี่ขวัญ
ใช่ค่ะ
เล่าสิ
ก็ไปทิ้งเขาก็มาช่วยแกะช่วยอะไรก็เอาไปทำเรียนแบบ
ทำฟอร์มมาช่วย
การเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเลี้ยงลูก3 คนเนี่ยมันเหนื่อยขนาดไหนพี่
โอ้ยเหนื่อยสุดๆเลยค่ะรับผิดชอบหมดทุกอย่าง
ตอนที่เลิกกันนะเขายังเด็กด้วยใช่ไหม
เด็กค่ะยังเล็กอยู่เลย
แล้วพี่ก็ต้องรับผิดชอบทั้งลูกทั้งการทำมาหากินด้วย
ใช่ค่ะก็ต้องหุงข้าวทำกับข้าวเช้าอะไรอย่างเงี้ยเย็นบ่ายหน่อยก็ต้องรีบกลับมารับลูกกลับบ้านแล้วก็ต้องออกนวดต่อ
ก็สู้กันนะเนาะ
สู้ยันถึงที่สุดด้วยกันเนี่ย
เห็นบอกพี่เคยยอมอดอะอยากให้ลูกอิ่มอะเหรอ
ค่ะ
มันขนาดไหนอะ
มันก็สุดๆอะมันก็เหนื่อยอะ
พี่ขวัญผ่านชีวิตครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์ไม่สมบูรณ์แบบ
ค่ะ
แล้วก็ผ่านการคิดฆ่าตัวตายก็ผ่านมาแล้ว
ผ่านหมดแล้ว
วันนี้อาชีพของเราก็ถือว่าเลี้ยงครอบครัวเราได้พี่รู้สึกยังไงกับตอนนี้
ก็ภูมิใจอ่ะก็ลูกๆก็ช่วยทำค้าขายกันหมดทุกคนแบบเรียนแบบแม่หมดเลย
คือก็ชื่นใจตรงนี้เนาะ
กี่ปีแล้วกว่าจะมาเจอปื้มหมึกไข่เนี่ย
10 กว่าปี
กว่าจะมาเจอ
ค่ะแต่ขายไข่มา20 กว่าปีแล้วแต่ที่ว่าชีวิตเราที่ว่าดีขึ้นมาก็ประมาณ10 10 กว่าปีได้
พี่ขวัญจ๋าหนูว่าคนที่ดูรายการเราอยู่ตอนนี้อาจจะมีหลายคนที่เจอปัญหาแบบพี่ขวัญแต่เขาสู้ไม่ได้อย่างพี่ขวัญน่ะพี่ขวัญอยากให้กำลังใจอะไรเขาไหมคะ
ก็อยากให้สู้ๆอ่ะเพื่อลูกอ่ะ
ลืมสิ่งที่เจ็บปวดใช่ไหมคะ
ต้องลืมสิ่งที่เราเจ็บลืมไปให้หมดแล้วก็เอาลูกขึ้นหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาสิ่งที่เรามีเนาะ
ค่ะ
สิ่งที่เรามีมาให้กำลังใจ
ความจริงอ่ะเราอยู่กับความจริงนะพี่ขวัญเนาะ
ความรู้สึกของลูกบ้างบอกว่ารู้สึกยังไงบ้างลูกจ๋าที่มีคุณแม่ที่แบบว่าทุ่มเทแล้วก็ขยันอย่างเงี้ยลูกจ๋า
ภูมิใจไหมลูก
ภูมิใจไหม
ภูมิใจค่ะ
แม่เป็นแบบอย่างอะไรให้เราบ้างลูก
ความอดทนค่ะแล้วก็ขยัน
เนี่ยอาชีพไข่หมึกย่างใบตองเนี่ยพี่ขวัญทำมากี่ปีแล้วนะ
20 กว่าปีแล้วค่ะ
เฉพาะอันเนี้ยนะ
ใช่
โอ้ยย่า
หยุดมั่งขายมั่งแต่จะยึดเป็นอาชีพเลยก็10 กว่าปี
10 กว่าปี
ตอนนี้สบายแล้วเนาะมีบ้านมีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
ค่ะเพราะเราเป็นคนพื้นที่ ก็ได้ที่จากแม่จากยายมา
ก็ปลูกสร้างบ้านเลย
ปลูกบ้านเอง
พี่ขวัญหนูอยากรู้จังเลยคนที่มันลอกเลียนแบบเราเนี่ยตอนนี้เขาก็ยังขายได้ไหมหรือว่ายังไง
เขาก็ยังขายอยู่ไง
เหรอ
ขายใกล้ๆเราเหรอ
ก็
ห่างกันนิดนึง
หลายพื้นที่เลยตอนเนี้ยไปหมด
โกรธไหม
ก็ไม่โกรธค่ะก็แบ่งปันกันทำกินนะคะ
ตลาดมันกว้างพอสำหรับให้ทุกคนอยู่ได้
ใช่
เห็นบอกมีลูกบางทีมีลูกค้าของเราไปต่อว่าด้วยเหรอ
ค่ะ
เหรอพี่วันนะเขาไม่พูดไงอ่ะ
แล้วถามก็เดินมาเขาบอกก็เจ้าเดียวกันแหละอะไรอย่างเงี้ยเรียกลูกค้าเราลูกค้าเราก็มาเล่าให้ฟัง แล้วซื้อไปแล้วน้ำจิ้มมันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยมาเล่าให้เราฟังเขาก็เลยไปว่า ซื้อเจ้าไหนเราก็ต้องบอกก็ต้องไปว่าเจ้านั้นเลยว่าไม่ใช่
ไม่เกี่ยวกับเรานะ
ค่ะ
อ๋อมีการมาบอกว่าเจ้าเดียวกันนั่นแหละ
ค่ะ
ถ้าอยากไปชิมอ่ะพี่ไปได้ยังไงมีเบอร์ติดต่อไหม
094-425-6492 ตอนนี้ขายประมงท่าเรือพีแล้วก็ตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลา ค่ะแล้วก็ศาลารวมใจชน
มีชื่อร้านไหม
ก็มีชื่อเจ๊ฝันไข่หมึกย่างค่ะ
เจ๊ฝันนะ
ท่านผู้ชมครับพี่ขวัญนี่คือผู้หญิงทำมาหากินที่สู้ไม่ถอยจริงๆนะคะตามไปชิมนะคะ
อร่อย
พลาดไม่ได้เลยนะอร่อยจริงๆ
ตามหมายเลข
อร่อย
ค่ะวันนี้ขอบคุณพี่ขวัญค่ะ
ขอบคุณนะคะ ก่อนจากกันเรามีคำคมนะคะหมึกไข่ยังมีเตาอ่ะแต่ทำไมวะเราไม่มีไข่อ่ะ โอ้ยสั่นกล้องอ่ะ
เอาวันนี้ป๋าจ๋าเวลาหมดแล้วค่ะ
เดี๋ยวเจอกันวันจันทร์ถึงวันศุกร์ช่องวัน 31 นะวันนี้เราลาไปก่อนครับคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ